เราจะทำการนะคะตรวจสอบความรู้สึกตัวของผู้ป่วยก่อนนะคะโดยการตบไปที่ไหล่ทั้งสองข้างของผู้ป่วยนะคะพร้อมกับเรียกชื่อค่ะ ใช้สองมือนะคะตบไปที่ไหล่ทั้งสองข้างเลยนะคะทำไมเราถึงต้องตบไปที่ไหล่ทั้งสองข้างเพราะว่าถ้าเราตบไปแค่ข้างเดียวนะคะแล้วดันไปเจอผู้ป่วยที่หนึ่งเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกหรือว่าเป็นผู้ป่วยสโตรกนะคะที่จะชาครึ่งซีกเนาะถ้าเราตบไปโดนใส่ซีกที่ไม่มีความรู้สึกตัวผู้ป่วยก็จะไม่มีการตอบสนองนะคะตบให้ผู้ป่วยรู้สึกตัวนะคะหากมีการตอบสนองแล้วนะคะโอเคเราก็ปฐมพยาบาลในด้านอื่นๆแต่ถ้าไม่ตอบสนองนะคะเรียกไม่ตอบนะคะเราก็ทำขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการขอความช่วยเหลือนะคะขอความช่วยเหลือจากใครบ้างนะคะหนึ่งขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างก่อนนะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างยกมือขึ้นสูงๆเพื่อสร้างแลนด์มาร์คให้ตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยมีเหตุอยู่ตรงนี้นะคะแล้วตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะมีคนหมดสติช่วยโทร1669พร้อมเครื่อง AED ด้วยนะคะ แล้วก็ให้บุคคลที่เข้ามาหาเราเนี่ยโทร1669แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้เรานั่งกันกี่ชีวิตคะวันนี้ ผู้อบรมกี่ท่านคะ ประมาณ30กว่า40คนนะคะถ้าวิทยากรบอกว่าใครก็ได้โทรหา1669ให้หน่อยนะคะโทรกันกี่ชีวิตคะ20กว่าคนได้เพราะกลัวได้ปั๊มนะคะรีบเอาโทรศัพท์ออกมาโทร169ถ้าเราอยู่ในคนหมู่มากนะคะให้ระบุไปเลยว่าจะให้ใครโทรนะคะชี้ไปเลยนะคะพี่คนนี้โทร1669ให้หน่อยค่ะน้องคนนี้โทร1669ให้หน่อยครับนะคะเสร็จปุ๊บเมื่อมีคนโทรแล้วนะคะหากมีเครื่อง AED ใกล้ๆนะคะเราก็ให้บุคคลอื่นๆไปเอาก็ได้ในโรงเรียนอบจ.มีไหมคะ มีใครทำงานที่นี่บ้างมีไหม อ๋อไม่มีนะคะเรามาจากด้านนอกทั้งหมดเลยนะคะถ้าเป็นสถานที่ที่เรารู้ว่ามีเครื่อง AED นะคะให้คนนำมาเลยนะคะเมื่อขอความช่วยเหลือเสร็จแล้วนะคะเรานะคะตรวจสอบการหายใจต่อไปนะคะ ถ้าสมัยก่อนๆใครที่เรียนรู้ของหลักสูตรปี 2015 มาเนี่ยมันจะใช้วิธีการตาดูหูฟังแก้มสัมผัสกดหน้าผากเชยคางใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันเราใช้ของปี 2020 เนื่องจากว่า ถ้าเราใช้วิธีนั้นนะคะเราดันเจอผู้ป่วยที่มีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะตัวผู้ช่วยเหลือเองจะอันตรายเพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่ตามองนะคะประเมินการหายใจไม่เกิน10วินาทีแต่ถ้าเราจะทำเป็นมาตรฐานเดียวกันเลยเราขอแค่8วินาทีนะคะโดยการใช้ตามองมองอะไรบ้างนะคะมองตาผู้ป่วยนะคะตากระพริบไหมสองปากไอไหมนะคะหน้าอกหน้าท้องกระเพื่อมไห แขนขาขยับหรือเปล่านะคะ ใช้วิธีการนี้ประเมิน 8 วินาทีค่ะเริ่มประเมินค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
สังเกตนะคะ สังเกตทีมวิทยากรว่าเราจะนับให้เหมือนวินาทีเลยนะคะ หรือว่าถ้าเราจำไม่ได้เราก็ให้จินตนาการว่าเหมือน กรรมการนักมวยนับ เราจะไม่นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ถ้านับเร็วนะคะ เขาอาจจะยังหายใจเข้าอยู่ยังไม่หายใจออกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนับให้เป็นวินาทีนะคะ เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าตอนนี้เนี่ยตาไม่กระพริบแล้วปากไม่ไอนะคะ แขนขาไม่ขยับหน้าอกหน้าท้องไม่กระเพื่อมแล้วให้ประเมินว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยหยุดหายใจแล้วนะคะ และต้องทำ CPR ทันทีนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำ CPR เราต้องรู้ก่อนว่าหัวใจคนเราอยู่ที่ไหนคะ เขาบอกว่าเนี่ยหัวใจคนเราเนี่ยมันจะเท่ากับปั้นตัวเราเองเลย ให้พี่ๆลองเอาไปวางดูซิว่าคิดว่าตอนนี้หัวใจคนเราอยู่ตรงไหน ให้พี่ๆวางก่อน แล้วเราจะเฉลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกัน แสดงว่าน้องเสื้อเทาเป็นคนไม่มีหัวใจแน่นอนเลย ถึงไม่เอาไปวางใช่ไหมคะ เอาหัวใจไปฝากไว้ที่ใคร ฮะ อ๋อรู้แล้วเอาลองวางให้หน่อยจะได้เป็นการเฉลยให้คนอื่น นะคะ หัวใจคนเราอยู่ที่กึ่งกลางหน้าอกตรงกับราวนมหรือว่ากระดูกท่อนล่างหน้าอกนั่นเองลองวางใหม่ เดี๋ยวให้พี่ๆเฉลยให้ดู พี่เบียร์กับพี่อ้อมนะคะ วางที่หุ่นเลยนะคะ วางก่อนเฉยๆยังไม่ต้องทำท่านะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะเมื่อยเอานะคะ หัวใจของเรานะคะ จะอยู่ที่กระดูกท่อนล่างหน้าอก หรือกึ่งกลางหน้าอกตรงกับราวนมนั่นเองนะคะ ไม่ได้อยู่ด้านซ้ายหรือขวาเลย ถ้าซ้ายกับขวานี่เป็นอะไรคะ ปอดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาปั๊มอะไรคะ หัวใจนะคะ ออกห้องไปเราอย่าไปปั๊มปอดใครนะคะ เราจะมาปั๊มหัวใจกันนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการวางมือเนาะ ถ้า เรานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเห็นหุ่นมันถอดเสื้อผ้าถูกไหมคะ เราก็จะเห็นลักษณะของร่างกายได้ง่าย แต่เมื่อใดที่เราออกไปด้านนอกแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าเราจะไปเจอผู้ป่วยที่ใส่เสื้อผ้าทั้งหมดใช่ไหมคะ เราจะมาถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยได้ไหม กลางถนนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถอดเสื้อผ้ามาปุ๊บแล้วมาดูที่หน้าอกก็ไม่ได้ถูกไหมคะ ยิ่งเป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงจะถอดเสื้อผ้าเขาไหมคะ ไม่นะคะ ขอให้ไม่จริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเนี่ยวิทยากรบอกว่าจะต้องดูตรงนี้นะคะ ไปถอดเสื้อผ้าเขาไม่ได้นะคะ มันจะเป็นการอนาจารเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการวัดที่เหมือนกันนะคะ วัดให้ตรงจุดแล้วก็เป็นมาตรฐานที่สุดนะคะ วิธีการวัดนะคะเราจะใช้2นิ้วข้างที่ไม่ถนัด2นิ้วข้างไม่ถนัดวางซี่โครงซี่สุดท้ายนะคะ ลองจับของตัวเราเองก็ได้มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ด้านบน หรือว่าเหนือลิ้นปี่ขึ้นไป จับเจอไหมคะซี่โครงของเราทั้งสองข้างเนี่ยจะมาบรรจบกันแล้วจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ นั่นแหละค่ะเราวางทาบต่อขึ้นไปจากสามเหลี่ยมตรงนั้นเลยนะคะแล้วใช้ฝ่ามือที่เราส้นมือที่เราถนัดนะคะวางทาบต่อขึ้นไปด้านบนด้านบนของตัวผู้ป่วยนะคะไม่ได้ด้านบนมือนะเสร็จปุ๊บนะคะใช้2นิ้วเมื่อกี้นะคะปล่อยออกมา แล้วประกบ มือที่อยู่ด้านล่างนะคะสังเกตมือว่าเราจะกระดกมือด้านล่างขึ้นนะคะเราจะไม่จับนมผู้ป่วยนะคะไม่ต้องไปจับของเขาไว้นะคะไม่ต้องไปสร้างรากฐานให้ตัวเองนะคะต่อให้จะเจอผู้ชายที่ซิกแพคแน่นแค่ไหนหรือต่อให้เจอผู้หญิงที่มีเนินนมเยอะขนาดไหนอย่าไปจับของเขานะคะมันถือเป็นการอนาจารเขานั่นเองไม่ว่าเขาจะรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวนะคะให้กระดกมือขึ้นนะคะใช้แค่ส้นมือวางติดหน้าอกก็พอนะคะดูนะคะลักษณะของ การ วางตัวและวางมือนะคะแขนเหยียดตรงไม่งอแขนนะคะโน้มตัวไปข้างหน้า90องศากางขาเล็กน้อยนะคะไม่ให้ล้มนั่นเองนะคะอันนี้คือท่าที่ถูกต้องนะคะใช้แรงจากสะโพกและด้านหลังนะคะไม่ใช้แรงจากแขนถ้าเราจะใช้แรงจากแขนเนี่ยมันจะทำให้แขนเรางอนะคะแล้วก็กดลงไปไม่ลึกนั่นเองนะคะอันนี้เป็นท่าที่ถูกต้อง สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ผ่านกระจกได้ไหมคะ โอเคนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะ ไป กดกันนะคะเราต้องมารู้ก่อนว่าเราจะปั๊มยังไงให้เป็นมาตรฐานนะคะพี่วิทยากรนั่งตามสบายก่อนเดี๋ยวจะปวดเข่ากันได้นะคะ เราจะใช้อยู่4ตัวนะคะหรือ4อย่างนะคะให้ปั๊มได้มาตรฐานที่สุดตอนนี้เรารู้แล้วว่าอันดับแรกเข้าไปเราทำอะไรบ้างนะคะเรารู้แล้วว่าหัวใจอยู่ตรงไหนเรารู้ว่าท่ากดไปยังไงนะคะแต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้ก็คือเราจะปั๊มยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะคะเราจะคำนึงอยู่4อย่างนะคะ1ก็คือกดลึกนะคะหรือกดให้ลึก 5-6 เซนในระดับของผู้ใหญ่ลึกไหมคะ 5-6 เซนลองจินตนาการดู ลึกนะคะแล้วอย่าลืมว่าผู้ป่วยจริงๆเนี่ยไม่ได้มีสปริงนะคะที่จะเด้งขึ้นมาได้เนาะกดลงไปเจออะไรบ้างนะคะทางทีมเราเนี่ยได้ไปศึกษานะคะแล้วก็ได้ไปฝึกร่วมเกี่ยวกับการชันสูตรศพ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วหัวใจคนเราอยู่ที่ไหนนะคะทุกคนก็จะมีความเข้าใจเหมือนกันว่ามันอาจจะอยู่ด้านบนนะคะผ่า ซี่โครงออกไปเจอนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งผ่านกระดูกหน้าอกเราไปแล้ว1ชั้น ใช่ไหมคะสองเข้าไปนะคะปอดสองข้างมันประกบกันอยู่นะคะแล้วก็กว่าจะถึงหัวใจมันค่อนข้างลึกอย่างที่เขาบอก 5-6 เซนเลยและทีนี้เวลาเราปั๊มเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากดลึก 5-6 เซนแล้ว ทำยังไงดีคะ ไม้บรรทัดวัดได้ไหมหนึ่งคนวัดแล้วก็หนึ่งคนปั๊มได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะมันก็ไม่มีใครเอาไปวัดถูกไหมคะแต่ทีนี้เนี่ย เขาถึงต้องมีการปฏิบัติด้วยนะคะการเรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานจะต้องเรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเหมือนที่พี่ๆได้ทำวันนี้นั่นเองนะคะซึ่งเวลาปฏิบัติเนี่ยหุ่นทุกตัวนะคะจะโดนเซตค่าขึ้นมาว่าเมื่อคุณปั๊มลึกแล้ว 5-6 เซนแล้วจะมีไฟขึ้นที่ไหล่ของหุ่นนั่นเองนะคะแล้วแต่รุ่นเนาะแต่ของเราเนี่ยจะขึ้นที่ไหล่นะคะถือว่าคุณปั๊มลึกแล้วและถ้าคุณได้ฝึกบ่อยๆนะคะกระบวนการของร่างกายมันจะเกิดการกล้ามเนื้อจดจำขึ้นมานะคะพอเราได้ปั๊มบ่อยๆลองบ่อยๆเราจะรู้แล้วว่าเราต้องออกแรงแค่ไหนไฟถึงจะขึ้นนะคะแล้วเราจะสามารถนำแรงจากตรงนั้นที่เราจำได้เนี่ยไปใช้ได้ในชีวิตจริงนั่นเองนะคะอันนี้ก็คืออันดับแรกคือกดลึกนะคะอันดับที่2กดร้อยนะคะกดร้อยคืออัตราความเร็ว1นาทีเราต้องกดได้100ถึง120ครั้ง นี่คืออัตราความเร็วต่อนาทีนะคะแต่ถ้าเราจะปั๊ม คนคนหนึ่งนะคะใน1รอบเนี่ยเราจะต้องปั๊มยาว2นาทีเท่ากับว่าเราจะต้องปั๊มกี่ครั้งคะ
200
200ถึง240ครั้งต่อ2นาทีนะคะหรือว่าถ้าใครจะปั๊มเป็นไซเคิลเนาะก็คือปั๊ม30เป่าปาก2ครั้งปั๊ม30เป่าปาก2ครั้งทำแบบนี้ค่ะ5รอบนะคะซึ่งในการปั๊ม30ครั้งของทุกท่านเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับ 15-18 วินาทีไม่ต่ำกว่านี้และไม่เกินกว่านี้นะคะอันนี้ก็คือความเร็วนะคะอัตราความเร็วนั่นเองนะคะปัจจุบันเนี่ยแล้วแต่ว่าทุกท่านจะเลือกใช้แบบไหนนะคะจะปั๊มยาว2นาทีก็ได้นะคะหรือจะปั๊ม30เป่าปาก2ครั้งก็ได้แล้วแต่ความสมัครใจของผู้ช่วยเหลือเองนะคะ อันดับ3นะคะ ปล่อยสุดคือการปล่อยหน้าอกคืนตัวให้สุดนะคะให้ทุกท่าน สังเกตจาก2รูปนี้นะคะเวลาเรากดลงไปลึก 5-6 เซนแล้วนะคะแล้วเราปล่อยขึ้นมานะคะมันจะเหมือนเป็นการบีบเวลากดลงไปก็คือการบีบหัวใจนะคะและเวลาปล่อยก็เหมือนเป็นการคลายนะคะถ้าเราบีบอย่างเดียวไม่คลายตัวออกมานะคะมันก็ไม่ได้ถือเป็นการกระตุ้นให้เลือดออกจากหัวใจมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกดลึกแค่ไหนก็ปล่อยหน้าอกคืนตัวให้สุดแต่มือเราต้องไม่เด้งออกจากหน้าอกนะคะส้นมือเราเนี่ยยังจะต้องวางอยู่ที่หน้าอกตรงจุดเดิมนะคะไม่ต้องกระดกมือขึ้นมานั่นเองนะคะและอันดับสุดท้ายนะคะอย่าหยุดกด ด ในที่นี้ไม่ใช่ว่าตัวผู้ช่วยเหลือเองจะขาดใจแล้วตอนนี้รู้สึกจะช็อกตามไปแล้วหยุดกดไม่ได้ไม่ใช่นะคะหยุดกดได้นะคะแต่ไม่เกิน10วินาทีนะคะในการที่ให้ผู้ช่วยเหลือคนอื่นๆมาเปลี่ยนกับเราสมมติตอนนี้แรงเราไม่มีจริงๆแล้วนะคะต้องเปลี่ยนตัวผู้ช่วยเหลือก็เปลี่ยนได้ไม่เกิน10วินาทีทำไมถึงไม่ให้หยุดปั๊มบ่อยนะคะเรามาดู2ภาพวิทยากรบังอยู่นะคะภาพนี้ภาพแรกนะคะถ้าเราปั๊มไปปุ๊บนะคะอาจจะปั๊มไปประมาณ 40-50 ครั้งแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้วเวลาเราหยุดนะคะ มันก็จะ drop ลงมาทันทีเปรียบเสมือนถ้าสมมติเราปั๊มไปนะคะแล้วเลือดกำลังค่อยๆไหลเวียนแล้วเราหยุดเมื่อไหร่เลือดมันก็กลับมาที่หัวใจเหมือนเดิมนะคะยิ่งหยุดบ่อยนะคะเลือดก็ไม่ถึงสมองแต่ถ้าเราปั๊มไปอย่างสม่ำเสมอนะคะครบ2นาทีหรือว่าครบ5 cycle ต่อรอบนะคะมันก็จะทำให้เลือดเนี่ยสูบฉีดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เวียนไปถึงสมองนั่นเองนะคะอันนี้คือใจความสำคัญของมันเลยนะคะ4ตัวนะคะที่จะทำให้การ CPR ของเรานะคะมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือกดลึกกดร้อยปล่อยสุดและอย่าหยุดกดนะคะถ้าทำได้4อย่างนี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย จะช่วยเหลือชีวิตคนได้จริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาสาธิตรวมกัน อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเชิญวิทยากรนะคะเอาตั้งแต่ step แรกเลยเนาะแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ๆฝึกปฏิบัติทุกท่านนะคะ ขั้นตอนแรกในการเข้าช่วยเหลือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยนะคะการประเมินสถานการณ์ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะประเมินสถานการณ์เวลาฝึกปฏิบัติเราจะฝึกให้เข้มแข็งนะคะเพราะเราเป็นหลักสูตรที่บูรณาการนะคะเอาหลักสูตรทหารเข้ามาด้วยนะคะเพื่อเป็นการฝึกที่จะให้ทุกท่านเนี่ยจำได้อย่างแม่นยำนะคะแล้วก็ทำให้การฝึกของเราเนี่ยดูมีระเบียบและมีประสิทธิภาพนะคะ วิธีฝึกปฏิบัตินะคะประเมินสถานการณ์เราจะกางแขนขึ้นมาสองข้างเลย เสร็จปุ๊บนะคะเราจะประเมินสถานการณ์พร้อมกันประเมินสถานการณ์ไฟควันน้ำมันแก๊สพื้นไม่เปียกน้ำนะคะเมื่อสถานการณ์ปลอดภัยแล้วยืดแขนไปทั้งสองข้างหน่อยค่ะ กดไลค์นิดนึงแต่ชีวิตจริงไม่ต้องนะคะอันนี้ไว้ฝึกเฉยๆนะคะ เมื่อสถานการณ์ปลอดภัยแล้วเข้าไปที่ตัวผู้ป่วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการประเมินความรู้สึกตัวนะคะตบไปที่หัวไหล่ทั้งสองข้างพร้อมกับเรียกชื่อค่ะ
ปูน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 
เมื่อผู้ป่วยไม่มีการตอบสนองแล้วนะคะขอความช่วยเหลือด้วยการยกมือขึ้นสูงๆนะคะพร้อมกับตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติช่วยโทร1669พร้อมเครื่อง AED ด้วยนะคะเมื่อมีผู้ช่วยเหลือมาหาเราแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะประเมินการหายใจไม่เกิน8วินาทีโดยการโน้มศีรษะเราไปด้านเดียวกับตัวผู้ป่วยให้มองเห็นตานะคะปากหน้าอกหน้าท้องแขนขานะคะ8วินาทีเริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
เมื่อมั่นใจแล้วว่าผู้ป่วยไม่มีการตอบสนองไม่มีการหายใจนะคะ เราจะ CPR ทันทีนะคะ วางมือลงนะคะ โดยใช้2นิ้วข้างไม่ถนัดวางซี่โครงซี่สุดท้ายนะคะ ส้นมืออีกหนึ่งข้างวางทาบต่อขึ้นไปนะคะ ปล่อย2นิ้วนะคะ มาประกบโน้มตัวไปข้างหน้า 90 องศานะคะ แขนเหยียดตรงไม่งอแขนกางขาเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะเริ่ม CPR ให้ดูเวลาด้วย เพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่ารถโรงพยาบาลมาเราจะได้ทราบว่าเรา CPR ไปกี่นาทีแล้วนะคะ และเริ่ม CPR นะคะ เริ่มค่ะ ให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอัตราความเร็วนะคะ ที่จะอยู่ในระดับนี้ สังเกตไหมคะว่าจะไม่เร็วไปหรือไม่ช้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นอัตราความเร็วที่อยู่ใน 200ถึง240 ครั้งต่อ 2 นาทีนะคะ เดี๋ยวตอนที่พี่ๆฝึกเนี่ยเราจะมีสัญญาณนะคะ เปิดให้ฟังด้วยว่าจะต้องปั๊มในระดับไหนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สาธิตเรียบร้อย เมื่อครบ 2 นาทีแล้วกลับมาประเมินการหายใจนะคะ โน้มตัวไปที่ศีรษะของผู้ป่วยให้มองเห็นหน้าหน้าอกหน้าท้องนะคะ 8 วินาทีเริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
เมื่อ เราประเมินเสร็จแล้วถ้าผู้ป่วย หายใจแล้วนะคะ หรือกลับมาหายใจอีกครั้งนะคะ เราก็จะได้ เขาเรียกว่า อยู่ใกล้ๆ ถ้าบ้านเราภาษาบ้านเรานะคะ ก็คือคอยแบบประเมินอยู่ด้านข้าง แต่ถ้าไม่หายใจเราก็ปั๊มต่อนั่นเอง อันนี้เป็นการสาธิตรวมนะคะ วันนี้พี่ๆทุกท่านนะคะ จะได้นะคะ จะได้ CPR อย่างน้อยเนี่ย ขอคนละกี่ครั้งดีคะ400 ได้ไหม
200
400 ถึง 480 เดี๋ยวเราลองมาทดลองกันดูว่าตัวเราเองเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเบรกกันประมาณขอเวลา 5 นาที เนาะขอเวลา 5 นาทีนะคะ ในการจัดสถานที่ฝึกสักครู่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเชิญทุกท่านไปพักเบรกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอจัด
ขึ้นอยู่กับหนุ่มนะผมอยู่กับกรรมการอบรมกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะการอบรมกรรมการกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะการศูนย์ศิริกรครับ
สถานที่สักครู่นะคะ
หัวข้อการทำ CPR การช่วยผู้ป่วยที่มีสภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันครับ